สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา อธิบายวิธีคิดวิเคราะห์ ลานนาฬิกาซักผ้านะครับ ว่าของเดิมเป็นแบบนี้ ของใหม่เป็นแบบนี้เราจะต่อสายอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เป็นลานซักผ้า หก สาย นะครับ เราจะอธิบายกันก่อนว่า หก สายเนี่ยแต่ละสายเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ อ่า เราจะอธิบายของใหม่ก่อนนะครับ ให้เพื่อให้เห็นเห็นภาพนะครับ เพราะมันมีสายไฟอยู่แล้ว นะครับ ในสายแรกนะครับ เราจะมาอธิบายสองขาแรกก่อน นะครับ สองขาแรกเนี่ยมีหน้าที่นำไฟผ่าน ผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ เวลาเปิดปิด สมมติว่าเราหมุนไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ปุ๊บเนี่ย ขาตัวนี้นะครับ จะจะไม่ติดกัน แต่เมื่อเรา เริ่มหมุนนาฬิกา เห็นไหมครับ ขาแรกก็จะผ่านนะครับ ทำให้ไฟผ่านจากขานี้ไปออกขานี้นะครับผม เห็นไหมครับ อ่าพอไฟผ่านจากขานี้ไปขานี้ ผ่านไปตัวไหนครับ ไปตัวปรับความแรงนะครับ ความแรงที่เป็น normal กับ strong ก็คือ เป็นตัวเลือกอีกอีกขาหนึ่งที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่มือจับนะครับ ก็คือ normal กับ strong เพื่อที่เราจะเลือกว่าเราจะใช้ระบบ normal หรือ strong นะครับ normal ก็คือ ขาที่ผ่าน มาเพื่อ หยุดนานๆ เวลาถังซักผ้าปั่นนะครับ มันจะหยุดนานก็คือ normal ใช่ไหมครับ เพื่อมีการแช่ผ้า strong strong คือ ปั่น บ่อยๆนะครับ ปั่นบ่อยๆ แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อเราเลือกผ่านสวิตช์ไปแล้วเนี่ย ตัวตัวนำพาสวิตช์เนี่ย ไฟมันจะผ่านขา normal หรือ strong มาที่ลานนาฬิกาสี่เส้นนี้ สี่เส้นนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเส้นไหนนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆตอนแรกเลยก็คือ สายเนี่ยครับ วิธีสังเกตสายนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมออกนะครับ สายเนี่ยเขาจะให้ความยาวที่ไม่เท่ากันนะครับ อ่าเขาให้ความยาวที่ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ความยาวที่ไม่เท่ากันนี้มีความหมายนะครับ ก็คือว่า ยาวกว่าเนี่ยจะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวา นะครับ สั้นกว่าเนี่ยจะเป็น strong กับ normal ก็คือสายสั้นเนี่ยมันจะเชื่อมใกล้ๆ ก็คือเชื่อม ตัวลาน ตัวเลือกสวิตช์สวิตช์ต้องเรียกว่าสวิตช์ normal กับ strong สายใดสายหนึ่ง นี่นะครับ ระหว่างสายสั้นเนี่ย นะครับ แล้วก็สายยาวนี่ก็คือหมุนซ้ายหมุนหมุนขวา นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นหลักการหกสาย หกสายเลย ถ้าเรามาสังเกตลานนาฬิกานะครับ ค่อนข้างสังเกตยาก แต่ เราจะ วิเคราะห์ได้อย่างไรนะครับ อ่า นี่นะครับ เราจะกำหนดนะครับ เราจะสังเกตขาของมันก่อนนะครับ ขาของสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสาม สาม สามง่าม นะครับ วิธีออกแบบลานแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อ่า สายสีเหลืองเนี่ยจะไปอยู่ล่างสุดเลย ล่างสุดเลยก็คือตัวลานสีเหลืองๆข้างในเห็นไหมครับ ในสุดเลย ต่อมาก็คือสีแดง จะอยู่ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็สีน้ำตาล สีน้ำตาลจะอยู่บนสุด ซึ่งเป็นฟันเฟืองที่เปลี่ยนบ่อย แต่ เราจะสังเกตตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่ มันต๊อกแต๊กบ่อยเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ปั่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน อ่า สังเกตไหมครับว่าถ้าเราดูตามรูปเนี่ยมันจะงงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เราหมุน หมุนดูเนี่ย หมุนปุ๊บ แล้วเรา เราเขียนหน้าสัมผัสดูนะครับ เราจะได้ว่า สิ่งที่มันสัมผัสก็คือ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สัมผัสกัน แล้วก็มาวน สอง สาม สี่ นี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่มันเหมือนกันคือ สาม กับ สี่ เนี่ยมันจะติดตลอดเลย สิ่งที่ติดตลอดเนี่ยก็คือ ไม่ ไม่เบาก็แรงถูกไหมครับ normal หรือ strong อ่า หนึ่ง สอง นี่คืออะไร ซ้ายขวา ซ้ายขวา นะครับ อันนี้คืออย่างนี้นะฮะ วิธีสังเกตที่สองคือหมุนแล้วสังเกตการ การสัมผัสกันของหน้า หน้าสัมผัสนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่า เอ๊ะ หนึ่ง สาม สี่ สอง สาม สี่ เอ๊ะ ทำไมสามกับสี่มันอยู่ด้วยกันตลอดเลย ก็คือถ้าเราปิดอันใดอันหนึ่ง อ่า นี่ strong นี่ normal เข้าใจไหมครับ อ่า คราวนี้เรามาดูว่า เอ๊ะ อันนี้คืออันใหม่นะฮะ แล้วถ้าเป็นอันเก่าล่ะ แล้วถ้าเป็นอันเก่า อันเก่านี่นะครับ เราจะเห็นอย่างนี้นะครับ อ่า หน้าสัมผัส อันแรกนะครับ ก็คือทางผ่านของ ของ ของไฟขาเข้านะครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ จะเหมือนกันเลยก็คือ ขาเข้าขาออก เข้าแล้วออกไปไหนครับ ออกไปที่ตัวเลือก strong หรือ normal แล้ว normal กับ strong มาไหนครับ มานี่ครับ ตรงกลาง normal strong ส่วนสองขานี้ก็คือ ที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ยครับ ก็คือซ้ายและขวา เวลานาฬิกาหมุนนะครับ นี่นะครับ หมุน จะสังเกตอย่างนี้นะครับ ตึง หมุน อ่า สมมุติว่าเราเลือกอันบนนะครับ สมมุติเราเลือกอันนี้ อันนี้สวิตช์บ่อย เพราะว่ามันเป็นสามแง่ง เห็นไหมครับ สาม step อันนี้สอง step ก็คือโค้งสองอัน โค้งสองอัน นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ โค้งสองอัน หนึ่งกับสอง อันนี้สาม step อันนี้คือบ่อย บ่อยคือ strong นะครับ normal คือมีการแช่ผ้า นานๆ อ่ะ เราเราลองหมุนนะครับ สัมผัสดู สังเกตนะครับ สังเกตนะครับ หนึ่ง เห็นไหมครับ สัมผัสล่าง สัมผัสบน สัมผัสล่าง ในขณะที่ ถ้าสมมุติเราตัดออกนะครับ ตัดอันบนออก เราเป็นเนาะ เป็น normal มีการแช่ผ้า การสัมผัสมันจะช้านะครับ เห็นไหมครับ ในระหว่างที่อันบนสัมผัสบนสัมผัสล่าง อันล่างเพิ่งสัมผัสล่างนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เราอธิบายโดยแผนภาพ แผนภาพง่ายๆนะครับ นี่ครับ สมมุติว่า เนี่ยเห็นไหมครับ strong strong ก็สัมผัส สอง สาม สอง สี่ สัมผัสซ้าย สัมผัสขวา อันล่างถ้าเป็น normal มีการแช่ผ้านานๆหมุน ก็จะเป็น หนึ่ง สาม กับ หนึ่ง สี่ เหมือนกันครับ หมุนซ้าย หมุนขวา นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อลานนาฬิกาซักผ้ามาเนี่ย เราสามารถที่จะ สังเกต อันดับแรกเลยครับ ระยะความยาวของสายนะครับ ระยะความยาวของสาย สายที่ยาวไม่เท่ากัน นะครับ เห็นไหมครับ สายที่ยาวไม่เท่ากัน สายยาวก็คือสายที่มันจะต้องลงไปข้างล่างมอเตอร์ สายสั้นคือสายที่มันต้องต่อกับตัวเลือก Strong กับ Normal นะครับ ส่วนสองสายนี้ เป็นขาสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ ก็คือเริ่ม ไฟเข้า พอสตาร์ทปุ๊บ เห็นไหมครับ สัมผัสแล้ว พอ ปิดปุ๊บ ศูนย์เด้งออก เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาต่อก็ต่อได้เลยนะครับ คือไฟเข้า ไฟออก สายสั้น ก็คือ ลานตัวเลือก normal strong นะครับ แล้วก็สายยาวก็คือซ้ายกับขวา ส่วนใหญ่ซ้ายกับขวาเขาจะกำหนดมาให้เป็นสีเหลืองกับสีแดง แต่ถ้า ถ้าเขาซื้อ ซื้อมาแล้วมันสลับสายไปมา เพราะว่าลานนาฬิกาเนี่ย แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วคราวนี้เรา เราจะเลือกซื้อเนี่ย เราจะดูอะไร อันดับแรกนะครับ ก็คือ ระยะหู เป็นหูตรงไหม อันนี้เป็นแบบแกนเดี่ยวนะครับ ของ แอล จี มันจะเป็น กล่องคู่ อ่า แต่บางรุ่นเนี่ย เราซื้อมาเนี่ย เราจะประยุกต์ยังไง เช่นสมมุติว่าเป็นแกนอย่างนี้นะ เอ้ย แต่ไอ้อันเนี้ยมันอาจจะไม่ตั้งที่ศูนย์ก็ได้นะ อย่างนี้ครับ ผมจะบอกว่า ขาเนี่ยนะ มันสามารถปรับแต่งได้ครับผม ตัวขาเนี่ยนะครับ มันสามารถปรับแต่งได้ สมมุติไม่ตรงได้ไหมครับ ไม่ตรง คุณสามารถที่จะเอาเลื่อยเนี่ยครับ เลื่อยเนี่ยนะ มาทำให้มันเป็น แนวอื่นได้นะครับ เข้าใจที่พูดใช่ไหมครับ อ่า แล้วคุณก็จะได้ หัวที่มันตรง โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งแก้อะไรใหม่นะครับ แค่ปรับพลาสติกนะครับ ส่วนสายนี่ก็วิเคราะห์ตามที่บอกเลยครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ